เออมาส่งหัวคำเนาะอำลาดการเมืองแทงยาวหาลุงนี่ว่าเนาะอำลาดการเมืองแทงหาผู้ใดฮู้จอมกูเมียวนะด้วยจอมกูเมียวนะเออเมืองใดเป็นชื่อมีชื่อตัวเหลียวเมืองตังยามเป็นชื่อตัวเหลียวเชียนวีก็ขายหมูเสที่ไหนเป็นชื่อเออลาเซียวหมูเสเจ้าเมที่ไหนเป็นชื่อเนี่ยด้วยจอมกูเมียวฮู้จอมกูเมียวเนาะลาดก็มันเป็นหือมาเนี่ยเนาะก็เบิดนั้นบ่ใครลาดอะไรเนาะลาดก็มันเป็นหือมานั่นน่ะเนาะ <laughs> ลีคอโขมนะลีเจ็บใจลีคอโขมย้อนเลยใจลีเหลี่ยมบ่ใครลาดเนี่ยเนาะเอ่อฮู้ได้ฮู้จอมหมู่เนาะเอ่อเรื่องนึงก็ตัวเร็วแน่เมื่อเขาสำตุกขะเนาะเขาสามารถเฮ็ดความเหนือออนไลน์เหนือ TikTok จังได๋ก็อ้าเฮ็ดได้เฮ็ดอยู่นะก็มันใจเนี่ยมันเปียวนะอืมไผไม่ไผไม่ใจไว้อยู่นะเฮ็ดได้เฮ็ดอยู่ก็ก็มันมันเปียวก็ก็เมืองเฮาอย่างกรุงในตัวเร็วแน่นะมันเหมือนตั้งเมืองเฮาน่ะมันเหมือนตั้งเมืองลาเซียวเมืองใต้นั่นน่ะนะมันทำจ่อซื้อเฮมันตั้งดึกเป็นตั้งกะตั้งขายตั้งดึกลีเปียวลีมวนมันมีตั้งปู่ตั้งใหม่ในเรื่องอย่างกูในตัวเร็วนั่นนะเขาได้ป้อนนี่แต่ก็นะเออเหมือนเรื่องหนังอันไรหันตัวเร็วในเป็นเป็นล้านเฮาเนี่ยนะเออสิกวนในควันควันกึ้นกึ้นเหอ่อนกันมากินมาย่ำในกาบ่บ่ขับบ่ขืนนั่นน่ะจังนั้นนะเป็นจังนั้นน่ะนะเออมันก็เรื่องอย่างกูเนี่ยมันจำไปเฟื่องไปไปมีตั้งหลากหลายจึงหือนะเออการมากินล้านเฮาเนี่ยบ่ตันสีลงกันนั่นน่ะเออมันเป็นจังไหนไว้นี่เออพอเอาตีอยู่เฮาว่าได้เฮาซ้ำโจนั่นน่ะนะเออตรงว่าเฮาเฮ็ดความไรเฮาเปียวไรในใจเฮาในนะเออมันนำเปียวตีในในอ่องเฮือนเฮานั่นน่ะเนาะยอบ่ก็ด้วยเข่าแล้วในซ้ำเออเมื่อเฮาลาเซียวกำหมักหลงมาตกใส่ปอกสิบว่ากำมาตกใส่ปอกหนึ่งว่าเนี่ยนะเออกำมาเวียงตังยาเนี่ยว่าเขาเข้ามายว่าเนาะเออกำมาเวียงเกียงเมเนี่ยเป็นจังไหนมีจังไหนสีป้อเนี่ยเป็นจังไหนมีจังไหนเออซึกใต้ซึกลอยเป็นจังไหนมีจังไหนเฮาก็ฮู้จอมหันจอมกูมิวเว้งก็เออแห้งแหลมลาดจอมหล่ะเออลาดก็มันเป็นหือมาเนี่ยเนาะย้อนเล่นนั่นแหละในใจเฮาในก็ให้บ่ลีเนี่ยมันลีก็ลองอันว่าตุกข้าอย่าเผิดไปเพไปเสือในมันป้าเฮานะป้าเฮือนเฮาเฮือนเฮามีเสียนวีนะเฮือนเฮามีเสียนวีป้าเฮือนเฮานะเออลูกหลานเฮาในเฮือนในป้ากว่าเมืองไทยหมดนั่นอืมกึดอัวก็นั่นสมีคนมาลุมลาปั่นเฮ็ดจังได๋ก็นั่นนะเฮาก็มีตั้งมีตั้งไม่ใจก็ก็ลองไม่ใจในเดี๋ยวใส่ใจอยู่เฮ็ดจังได๋เดียวกันซ้ำเยาก่อนนั่นน่ะเนาะเป็นที่ก็ก็เลยเอายาเกเพใจเพซบเพอกเพใจห้องเฮานั่นเนี่ยอยู่เช้ากว่ากันก่อนนะมันจะแล้วเฮามาเฮ็ดความเหนือ TikTok เฮาลืมชื่อลืมคือลืมพี่ลืมน้องจำใจก่อนนะเออพอมาด้วยฐานะที่อยู่ห้องเฮือนเฮาในซ้ำเฮาซ้ำโจนั่นน่ะนะเรื่องอย่างกลุ่มตัวเรือนเนี่ยนะมันจึงล่างเฮาในนะเป็นตะกร้าตั้งขายกาบ่สิบบ่เสียมนั่นน่ะเป็นจังนั้นน่ะนะเออพอมาด้วยข่าวซ้ำสุกทักใจเออมันเป็นจังนั้นมันเหมือนกันนั่นกันเนาะเออก็เบิ่นนั้น